สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและนี่ก็คือเกม Floor 9 หรือว่าชั้นที่ 9 นั่นเองนะครับผมเกมนี้เป็นเกมแนวสำรวจค้นหาความผิดปกติในแต่ละชั้นนะฮะซึ่งเราจะเริ่มจาก ชั้นที่ 9 นะครับผมและสำรวจลงไปจนถึงชั้นที่ 1 ให้พูดง่ายๆเกมนี้จะคล้ายๆกับ Shinkansen Zero หรือว่า Exit 8 นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงก็ เรามาดูกันครับลืมบอกไปว่าวันนี้แค่เป็นเวอร์ชัน demo นะฮะ <laughs> มาเรามาเริ่มกันตั้งแต่ setting เลยเฮ้ยได้ยินว่าเกมนี้มันมีภาษาไทยด้วยนะเนี่ยไหนดูซิ language English โอ้นี่รัสเซียนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ <laughs> ภาษาไทยเวอร์ชันสาธิตอุ้ยน่ารักจังเลยมีภาษาไทยด้วยคิดถึงเกมเมอร์ชาวไทยเลยวันนี้ตบมือปรบมือ ไป กดเข้าเกมอุ๊ อ๋อจ้ะอ่ะอ๋อแหลกอ๋อ ว้าโอเคชั้น 9 สังเกตหากตรวจพบความผิดปกติให้กดลืมตา แต่ถ้าทุกอย่างเป็นปกติกด หลับตาโอเคอุ๊ยสวัสดีครับ ป้า เฮ้ยเข้าไปด้วยดิ ไปอุ้ยมีตาแมวด้วยอะหรือ ไม่มีอะไรอ้าวแล้วป้าเดินเข้าไปในห้องแล้วไม่เอา <laughs> พวกแบบรถเข็นชำระล้างป้าไปด้วยโอ้โหอันนี้คือยังปกติอยู่ใช่ไหมก็คือโอเคเราออกลิฟต์มาหันขวาจะเจอป้าเดินเข้าห้อง16โอเค เราต้องดูทุก What ใครทำอะไรวะน่ะ ไม่สนใจสักอย่างโอเคหันมาทางซ้าย ห้อง10อ๋อผมตกใจนึกว่าประตูแดงเราจะเป็นอะไรอ๋อ exit โอเคแล้วก็ห้อง13มี อ๋อเขากินไก่โอ้โหแล้วเหลือไวน์ไปด้วยแล้วทำไมไม่กินไวน์ให้หมดนี่มันแพงนะเนี่ยโอ้โหโอเค เริ่มแรกมามันก็ปกติหมดแหละ <laughs> ทีนี้ไปกดลิฟต์ลงลิฟต์ สำรวจเสร็จแล้วไม่มีอะไรผิดไม่มีความผิดปกติครับหลับตาไม่มีหรอกเนาะ เริ่มแรกมาก็อย่าผิดปกติเถอะจริงๆนี่ไงฟลอร์8แล้ว จ๊ะเอ๋หันซ้ายก่อนหันขวาฮัลโหลสวัสดีครับป้า ป้าใช่เปล่า ห้องนี้แหละถูกต้อง อ่ะ อ๋อรู้แล้วไอเสียงเมื่อกี้คืออะไรเสียง <laughs> ลิฟต์ปิดละ โอ้ห้อง17หุ้ย เออว่ะ ต้องดูเพดานด้วยนี่มันจะละเอียดขนาดนั้นไหมวะ ไม่รู้เล่นก่อน <laughs> เดี๋ยวดูเอง ตรงนี้ห้อง เฮ้ย มันมีด้วยเหรออันเนี้ยเอาแล้วแค่ชั้น8ก็เล่นกูแล้วผมว่าห้อง19ไม่มีนะทุกคนห้อง19ไม่มีนะไอ้ please do not disturb เนี่ยห้ามรบกวนนี่ไม่มีไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโดนแล้วโดนแล้วอันนี้ผมโดนต้มแล้ว ลองเชิงใช่ไหมนี่เลยผิดปกติ เดี๋ยวคอยดูนะเปิดมาปุ๊บชั้น7แน่นอนเราดูคอยดู นี่เป็นไงล่ะโอ้โหความแม่นยำระดับพระเจ้า ฮัลโหล เหมือนเดิมเหมือนเดิมตรงนี้ อ้าว แย่แล้วมันมีนี่หว่า <laughs> มันแสดงว่าเฮ้ยแสดงว่าเป็นไอ้กระจกตรง ประตู exit แน่เลย ใช่ใช่ เพราะว่าประตู exit ปกติมันไม่มีกระจกหนา เอาเราเมื่อกี้มันผิดปกติตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เลยกูตาถั่วเลยโอ้ยไม่เป็นไร ถือว่า <laughs> โอ้ฟุก คิดว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะ ไม่มีเมื่อกี้ผ่านมาได้ไงวะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องออกรู้เลยผิดปกติแน่นอนไป โอ้ย อุ้ย ภาคต่อชินคันเซ็นซีโร่ป่ะเนี่ย <laughs> ขาวขนาดนี้ ถ้าออกไปอะเดินจะเจออะไรอะ เฮ้ย เอ้า อ๋อเดี๋ยวเอา <laughs> What the fuck What the fuck อะไรวะเนี่ย โอ้ย8 นาทีเอง <laughs> จบคลิปแล้วเหรอเอาใหม่ผมขออีกรอบหนึ่งผมยังไม่ทันสังเกตเลยอะว่าแบบ สิ่งผิดปกติคืออะไรมั่งอะ เฮ้ยมันไม่มีอะไรผิดปกติเลยเอาจริงบ้ามันไม่มีอะไรผิดปกติเลย แกฉันโดนเก็บ <laughs> อ๋อต้องเดินมาใกล้ๆก่อนเหรอ โอเค <laughs> โอเค ได้เลยได้ดี <laughs> นี่ไงผิดปกติแล้วเมื่อกี้เดินมามันไม่เห็นนะดิโอ้โห ไม่ปกติลืมตาเอาไว้สวัสดีครับป้า เปิดประตูเข้าไป ปิดประตูด้วย แล้วก็ไม่เอาไอ้รถเข็นนี้เข้าไปเหมือนเดิม เฮ้ยเราเข็นได้ไหม ไอ้ป้าลืมของ เหมือนฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยแฮะ หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเป็น demo ก็ได้นะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง นี่ไง บ้านเปิดไฟ บ้าไม่มี โอ้ใครมาเปิดไฟเอาป่านนี้โน โอ้ย โอ้ย มีเหรอไม่ได้สังเกตอะมัน what มีเอ้ยใช่เหรอ ใครเขากินไวน์แล้วมัน ทำหกทั้งขวดละมั้งน่ะไวน์แดงเลยนะเนี่ย เสียของนะคนเขามาพักโรงแรมนี้เขาเข้ามากินไวน์กันได้เลี่ยราดมากเลยเนี่ยกินทิ้งกินขว้างมากเลยดีก็เหลือดีก็เททิ้งนี่ โอเคครับผมท่านผู้ชมครับก็วันนี้คอนเทนต์หมดเท่านี้ครับผมเพราะว่าอันนี้มันจะเป็น demo นั่นเองนะครับผมยังไม่ใช่เกมเต็มนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบมากๆอยากจะแชร์ให้เพื่อนดูจังเลยก็รบกวนกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ผม whatdamaew ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับโอเคปิดคลิปเสร็จละเกมมันก็มีเท่านี้เนาะมันเป็นเวอร์ชัน demo นะแล้วมันขายหรือยังนะฮะโอเคขายหรือยัง ขายแล้วนี่หว่า